นี่
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ขึ้นมิ้ม สูงประมาณกี่เมตรเนี่ยมิว ต่อน้ำหวาน
หลงอยู่อะ
ต้องออกกำลังครับผม นานๆจะเจอนะครับ
ได้ แล้ว ได้ปะ
อะไร
ไม่ไปอ่ะ
เป็นต้นประดู่เลย เป็นต้นประดู่นะฮะ ก็เริ่มขึ้นมา <laughs> สูงพอสมควร นะครับ กับรังมิ้มหนึ่งรังนะครับผม คุ้มไหมลุ้นกัน นี่อยู่ข้างล่างนะครับ เกงตัวนี้มันตึงหน่อยนะครับผมปกติเนี่ย ปกติผมจะใส่กางเกงแบบ ที่มันขึ้นง่ายๆนะ กางเกงตัวนี้มันตึงหน่อยนะครับผมปกติเนี่ย ปกติผมจะใส่กางเกงแบบ ที่มันขึ้นง่ายๆนะ วันนี้ผมมาไม่เจอตัวผึ้งหลวงนะครับ สาวเชือกก่อนครับผม มาแล้วพร้อมกันไกลนะฮะ ตอนนี้กิ่งไหนผุยังไม่มองไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิ ประดู่ก็อย่า ประมาทนะครับ เพราะว่า มัน ผุได้นะครับ หนอนชัยอะไรเงี้ย แต่ที่ผมเหยียบอยู่นี่ ชัยอยู่ครับผม คงไม่ฉีก เป็นกิ่งตั้งนะครับ ก็โอเคหน่อย ห่างอีกประมาณหนึ่งวากว่าๆกับหลังมิม นะครับ เดี๋ยวเตรียมไปเช็คก่อนนะมันสูง <laughs> ถ้าต่ำๆนี่ก็โอเคอยู่ เพราะลมแรงหน่อยนึง นะครับ กาฝากนะครับผม หนักนะฮะ หัวน้ำจะดีหรือไม่ดีลุ้นกัน แต่ซูเมื่อกี้มันใหญ่นะครับ เชือกมันนี้เหนียวนะฮะ โรยตาลสามสี่ทลายติดกันก็ยังโอเคอยู่นะครับผม ไม่ขาดนะ จุดกันครับผมเหมือนผึ้งเลยนะ โดนควันแล้วตื่นเลยครับผม ลองลั่นเลยนะ เห็นไหมครับสูงๆเนี่ยจะไม่ไม่ประมาทนะครับผม เพราะว่าผมเคยโดนเป็นร้อยเลยนะครับ มิ้มเนี่ยครับ คือไฟแช็กหมดครบหมด <laughs> เขย่าดิบเลยนะครับ ทีแรกก็หดอยู่นะครับ พอไปไปมามามัน มันมันหายหดนะฮะ ผมเลยอ่วม มิวเห็นไหมหนู
เห็น
เห็นที่หลังมิ้มยัง โจมที่หลังมิ้มมั้ยหนู
นี่ครับผม โอ้
อ่าเนี่ยครับน้องๆ ปรากฏว่า อันล่างนี่ไม่ไม่มีตัวนะครับ มีแต่น้ำนะครับ ถ้าหน้าน้ำเยอะๆเนี่ยเดือนสี่เดือนห้าผึ้งก็เหมือนกันมันจะหยอดน้ำเต็มรังแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะหยอดทั้งรังนะครับผมไม่ว่าผึ้งโพรงผึ้งหลวงหรือว่ามิ้ม นะครับรังนี้หยอดโอเคเลย น้ำทั้งนั้นครับผมที่อยู่ปิดตานะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่าง ผมจะมัดทั้งรังแล้วก็โรยไปให้พี่มิวนะครับผมเดี๋ยวขอตัดฮะ ต้องขออภัยนะครับผมที่ถ่ายลงไปที่มี รูปติดเท้านะครับผม <laughs> คือให้ดูความสูงของมันตั้งหน่อยแล้วกิ่งมันเล็กมาก กาฝากนี่เพียบนะฮะ คือมันโหน่มกิ่งของเราด้วยนะครับ แต่กกกิ่งก็ไม่น่าไว้ใจนะฮะมันมีด้วงชัยอยู่นะครับ เดี๋ยวผม
เขย่าก่อนเลยนะ เขย่าไว้เลย
เนี่ยครับ หัวน้ำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมก็ยาวก่อนนะ ว่าหนูอย่าเอารังออกนะ
อืม
มีน้ำทั้งนั้นเลยลูก น้ำทั้งรังเลย เนี่ยนะครับผมที่ผมบอกน้ำทั้งรังนะฮะ
โชว์หน่อยดิ
พี่มิวบอกโชว์หน่อย เนี่ย
อืม สวยดิ
เดี๋ยวพ่อจะโรยแล้ว ถ้าเจอผึ้งแถวนี้นี่สุดยอดนะครับ น้ำเยอะแน่นอนนะ น้ำนะ นี่ก็น้ำ น้ำครับผม น้ำทั้งนั้นเลยครับผม อ้วนโรยแล้วนะ
อืม เฮ้ย พ่อโยนพ่อโยนครบลงมาป่ะนะหรือไม่โยนหรอก
ครบไม่ได้โยนเดี๋ยวพ่อจะเอาที่หลัง
มันจะต่อยหนูเนี่ยมันตอมรังเต็มเลยอะ
ไม่ต่อยหรอกลูก กลัวจังนอชีวิตช้างตัวจะเบ้อเร่อ
พ่อลองมาโดนต่อยดิ
มีแต่ตาขาวนะครับพี่มิวนะทียังไงก็ตาขาว ขนาดไปกับพ่อก็ตาขาวนะครับ เวลาต้องถ่ายทีเบอร์หมด ต้องไป
ใจเย็นพ่อเพิ่งนี่
ไปที่รถเลยดึงไปที่รถลูก ค่อยๆไป อย่าไปวางกับพื้นนะ อ่าโอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปผมตลอดนะ คือหนำมิ้มครับผม เนี่ยครับผมน้องๆดูด้วยประดู่นะครับส่วนมากจะเป็นกาฝาก แบบนี้เยอะนะครับ แล้วมันจะโหน่มปลายกิ่งนะครับแล้วตรงกกกิ่งที่เราจะไปเนี่ยเราต้องดูบางทีเนี่ยตรงง่ามนะครับ สมมุติง่ามอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีหนอนมีด้วงชายเป็นขุย นะครับ คือเราต้องระวังตรงนี้ก่อนแล้วตรงกกสมมุติเราจะตายไปใช่ไหมครับ ตรงนี้สำคัญที่สุดถ้าเราน้ำหนักเราไปถ่วงอยู่ข้างปลายด้วย แล้วหนอนที่มันชัยอยู่รอบๆหรือตรงแก่นเนื้อไม้เนี่ยมันหักได้เลยครับผมกรณีนี้นี่มีหักหลายนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องดูกิ่งให้ดีนะครับก่อนจะตายไป ก่อนจะจับเราก็ต้องดูว่าอันไหนผุนะครับผม อันไหนไม่ผุนะฮะเพราะตอนนี้ไม้แห้งมันเยอะมันเป็นฤดูใบไม้ ผลินะครับผมอันตรายอยู่ ไปครับลงฮะ